งัวตายพี่น้องเอ้ย สิตายเลย ตายแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่แม่ใหญ่เลยนะกูเบิ่ง โอ้ มันพี่มันอยาก บ้านนี่ก็เอาเพื่องยังไม่กินอยู่ เป็นอีหยังเด้ โอ้ สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขทุกคนเนาะ ฝนตกหลังจากฝนตกสองสามบ้านพี่น้อง น้ำก็ท่วมหน้าเนาะ ท่วมหน้าตรงหมองเข้าไปใส่หม้องเลยพี่น้องยามม่องก็บ่ได้มันมีเหือยามเนาะ แถมน้ำท่วมทางเขาว่านขี้ดีอีกพี่น้องที่เฮามาเลี้ยงหมองเฮามาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะ มื้อนี้เฮาก็มายัดหญ้าให้งัวพี่น้องตัดหญ้าบ่ได้เนาะเพราะว่าฝนตกลิ้นสองสามมื้อเลย มายัดยัดเพื่อง มายัดเพื่องให้งัวพี่น้อง อยู่หน้าตัวนั้นแหละโอ้หน้าตัวนั้นสิย่างไปพุ่นเนาะ เพราะว่า ยังขามน้ำมากหนึ่งเฮ้ยเปียกเบิด น้ำสาวน้ำท่วมทางเขาบ้านขี้ดีอีกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวว่าสักคนจะไปถ่ายเบิ่งเนาะว่าน้ำมันท่วมลายบันได นี่ งัวเถอะครับ นี่พี่น้องบรรยากาศ เป็ดไก่ก็ เสียมือละโตสองโตซึ่งเป็นไฟมาดักเอาป้าไปตัวโตนิดหน่อย สิต้มก็บ่ได้มันโตหน่อย เดี๋ยวว่าสกุลเขาตัวหยัดเพื่อนกันพี่น้องแล้วก็สิแบกไปพุ่นเนาะ แบกไปของงัวตัวน่ะ เพราะมันบรรเทากินเพราะ ซ้ำพ้นเศร้าพ้นก็ตกเลยอยู่เนาะ นี่ เขาเฮาก็ เริ่มถอกเริ่มม่านนะพี่น้องเอ้ย สงสัยช่วงเฮือซี่แล้วนี่แม่นได้เกี่ยวเขานะหน้าทุ่งนะ ทุ่งตัวเขาตัดเนี่ย นี่แหละพี่น้องเอ้ยชีวิตอยู่ไฮ่อยู่หน้าเนาะก็เนี่ย เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะ คันมันแดดเขาก็ตัดหญ้าให้งัว คันฝนตกดินเนี่ยเนี่ยก็เอาเพื่องให้มัน เห็นบ่เขาเริ่มถอกเริ่มม่านไป บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่หน้าเนี่ยแหละ เดี๋ยวเราเอางัวเอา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 เพื่องให้งัวเดี๋ยวเราสิไปถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะ น้ำท่วมทางเขาบางคีรี นี่พี่น้อง เห็นดีเนาะหน้าทุ่งนี่ จนนั่นแหละ จนเป็นน้ำนุ่มมาแล้ว ขั้นขั้นเบ้าแบบพื้นบ้านเขาก็ กำลังสิเป็นข้าวเหมาเนาะ นั่งเป็นข้าวเหมาแล้วก็แก่ น้ำสิท่วมเนาะพี่น้องเห็นบ่น้ำ น้ำก็นั่งไหลเข้ามา คันท่วมดิบนี่มันตายแล้วพี่น้องไอ้สองคืนมันเรียบร้อยเนาะเพราะเพราะว่าเขามันม่านมันยังหั่นนะ มันเรียบร้อยแล้วน้ำมึงที่บ่ ตายแล้วสิบกกับบ่บก สิเศร้าตกกับบ่เศร้า ตกสองสามสี่ห้ามื้อละ สิเศร้ากับบ่เศร้าสิโตะ สิห่วยกับบ่ห่วย พอตกสี่ห้าวันนะฝนนี่ คันมันถ่วมพ่วงนี่มันตายแล้วเขาเนาะกำลังงะนี่เนาะ น้ำก็ไหลเข้ามาไหลเข้ามาเลย เขากำลังงามพี่เนาะ ยังอีกประมาณสองอาทิตย์แม่นได้เกี่ยวแล้วนี่ มาหอดนะพี่น้องมาหอดละ น้ำท่วมที่ไปเนาะสิท่วมคอกงัวแล้วโอ้ย สิได้เอาออกแล้วคันน้ำมาบก เอาออกไปใบหมองตลาด บ้านน้องไผ่มาแล้วพี่น้องไอ้นู่นหมองคือว่าสกลเคยเอาออกเนาะ บางที ห้องโอ้โหเองอยู่ อ๋องัวตายว่ะจาก เออ งัวตายพี่น้อง โอ้โหตาย งัวตายเลยงัวตายเลยเป็นยังไง งัวตายพี่น้องเอ้ย สิตายเลย ตายแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่แม่ใหญ่เลยนะกูเบิ่ง โอ้ มึงที่มันอยาก บ้านนี่ก็เอาเพื่องยังไม่กินอยู่ เป็นเอียงเลย โอ้ ตายแล้วพี่น้องไอ้วัวซุปเขานี่จ้ะ โอ้ เรียบร้อย งัวตายโอ้ ยังหันใจอยู่ ยังหันใจอยู่จ้ะ นี่ดิ คอหัก ตายแล้วโอ้ นี่ยังตีงยังตีงอยู่เฮ้ย ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา มื่นต้องใช้มื่น ลุกมาลุกมาลุกมาลุก เป็นยังลุก ยังตีงอยู่พี่น้องเอ้ย สิบ่รอดเด้อเด้อ ตายเป็นยังวะ ขาข้าพี่น้องเอ้ยขาข้าเสือกที่เหรอ เสือกของขาขาหักไปจาก ขาแข็งเลย พอสกุลเอาเสือกออกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ นี่เสือกนี่ผูกอยู่คอเนาะเสือกนี่มากอขาพี่ มากอขาหลังถึงมันเป็นอีหยัง ต้องใช้มือเนาะ พุกกับบ่ตื่น ไม่ใช้ขาแข็งเลยพี่น้องเนาะ โอ้ยแต่สิได้สิตน สิพื้นอยู่ดิ ขามันหายใจมันยังหายใจอยู่มับมับอยู่ โอ้ยง่วงเบิดเท่าไร ไปอ่อยไปแอไปไปน้องเลยบัดนี้ ตายเฮ็ดเนี่ยนี่ บ่น่าสิรอดพี่น้องเอ้ย สงสัยมีลูกนะนี่ น้ำเมือกในหีออกล่ะ นี่น่ะ สิออกลูก มันสิออกลูก ช่วยซ้ำช่วยซ้อนพี่น้องเอ้ยพญาติพญาก็เศร้าเป็นเดือนสองเดือนอะไร ยังว่ามันเกิดเนี่ยอะไรอยู่ พยานมันเอาเอาขาหลังเขี่ยมัดเขี่ยแม่งใหม่แม่งยังตอมมันนะพี่น้องมันก็มาข้อกับมามาฆ่านี่ฆ่ากับตองข้อมันเลย มันก็ล้มมันก็มือต้องหัน นี่มือต้อง มันบอกว่าสกุลตัดออกเมื่อกี้มันมัดอยู่นี่แหละ ขาหลังตัวนะ มาขาย โอ้ที่มันสวยสวยซ้ำสวยสอนเลยเนาะ เวลาสิรอด พอสกุลมาจนไห้นะพี่น้องเอ้ยเรื่องงัวซ้ำนี่มัน งัวสิบปลายตัวจับอยู่หน้าบ้านก็สองสามตัว เหลือแต่ลูกเล็กๆเล็กๆตกปอกตกแปกนะ เนี่ยหมูมัน หมูหมูมันตัวนี้ ตอนนี้ก็เอาคืนแล้วนะพี่น้องเนาะ ก็กินเพื่องอยู่เลยแหละบ่คงบ่ทรงสีตายพี่น้อง หักลุกบ่ทันได้ไหล มันยังคาแข็งอยู่คารัง มันจะมารอดูน้ำกันว่าจะเป็นจังไดเนาะเพียงเนาะเดี๋ยวไปติดตามคลิปต่อไปพุ่นนะพี่น้องมาสักคนสิเมื่อก่อน หากินข้าวเช้า เพื่อนก็กินดีอยู่แล้วนะ หากมันที่บัวเบิดจนเดินแล้ว โอ้โห นี่ก็ มีดุกันนี่พี่น้องเลย เป็นหมื่น นี่ที่พี่น้อง ทางนี้เป็นเขา ทางนี้ก็เป็นน้ำเนาะ ของงัวเขาเจ้า คันมิดกันคู่นี่มันถือว่าถั่วเมื่อหน้าหน้าแถวนี่ แถวหน้าวัดสกลอย่างนี่ถั่วเมื่อ ไม่ได้กินเลยเขา เดือนสิบเอ็ดเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดี๋ยวยังน้ำถ่วมอยู่ ตายแล้วเนี่ย พอสกลก็มาเอามอง มาเอาหญ้าให้มาเอาเพื่องให้งัวเนี่ยพอดีเห็นงัวโอ้ใครเนี่ยเอามันขึ้นนะลูกก็กินหญ้านะพี่น้อง สงสัยมันเมื่อยมันมาทันได้ลุกไหล นี่แหละเนาะ เห็นไหม ในทางรถไทย รถไทยเขาเปลี่ยนอยู่นะ อยู่ก็หมายลำๆทางหน้านี่ น้ำก็ขึ้นไม่ไหวพี่น้องเลย พังเบิ่งเมื่อมืออื่น เมื่อมืออื่นกับมือแรกอย่างนี้นะเอางัวออก ออกไปไหวคนน่ะเดี๋ยวไปติดตามน้ำกันพี่น้อง งัวเฮาก็จักสิหลอดจักสิยังเนาะ ไปเดี๋ยวว่าสกลไปถ่ายทางเขาบ้านคีรีให้เบิ่งเนาะ นี่มองรถไฟครับตกลง เหยียบควายนี่แหละ สบายดีพี่น้องตอนนี้ก็ตัดภาพมาทางเขาบ้านคีรีกับหยาดเนาะ อ้าเด็กหน่อยเข้ามาดินน้ำลายนี่
ไปก็คือเบี้ยวบอกข้าวโพดมาในเรื่อง
นี่แหละพี่น้อง พังเบื้องนี่พังเป็นบ้านคีรีคำหยาดเนาะพังเบื้องพังบ้านน้องไผ่ ทางสิเมื่อบ้านบ่าวสกลนะพี่น้องตอนนี้เมื่อบ่ได้เนาะ ค่าเฮือซ่าพันกีบพี่น้อง เอากันยังไม่ได้ขามเนาะพอกันอีพี่หนาเด้อเดี๋ยวบ่าวสกลจะมารีวิวให้เบิ่งเนาะน้ำท่วมมันเป็นแนวใดแนวใด